เอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตถามพี่แยมก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ในฐานะที่นำเสนอเรื่องราวของชาวโรฮิงญาแล้วก็มีคนพูดถึงพี่แยมเยอะมากทั้งในอดีตแล้วก็กลับมาพูดถึงกันอีกครั้งในปัจจุบันนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของการทำข่าวเรื่องนี้มันเริ่มมาจากอะไรครับพี่แยม
อ่าคือคนอาจจะมาเห็นข่าวที่พี่ทำข่าวโรฮิงญาก็ตอนเหตุการณ์เรือมนุษย์ตอนเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่มีการเจอหลุมศพของชาวโรฮิงญาที่เทือกเขาแก้ว แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ติดตามข่าวโรฮิงญามาก่อนหน้านั้นอีกนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง แล้วก็
อืม
กับช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการเจอนะคะ แคมป์กักขังชาวโรฮิงญาที่แรกที่สวนยางพาราในปะดังเบซานะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันนั้นก็เป็นการเจอแบบโอ้โหสภาพโรงนอนเจอเหยื่อชาวโรฮิงญาที่ถูกกักขังไว้อยู่ในสวนยางพาราที่ที่ปะดังเบซานะคะ
อืม
ในช่วงนั้นและหลังจากนั้นพี่ก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด
ครับ
เพราะว่าก็ หนึ่งแน่นอนเราก็ สนใจว่าเอ๊ะชาวโรฮิงญาคือใครแล้วทำไมเขาต้องแบบหลบหนีมานะคะ
อืม
รวมถึงเราก็ติดตามข่าวในทาง พม่าด้วยที่มีการพบเรื่องเหตุจราจรต่างๆเหตุความขัดแย้งในรัฐยะไข่ก็เลยเริ่มรู้จักชาวโรฮิงญาก็เลยสนใจเรื่องนี้
ครับ
และที่สำคัญคือ ขบวนการค้ามนุษย์อะค่ะที่สามารถนำคนเหล่านี้ลงเรือมาเป็นร้อยๆคนแล้ว ปะดังเบซานี่จะบอกว่าอยู่ชายแดนไทยมาเลเซียอยู่อยู่บริเวณเขานะอยู่ห่างจากทะเลฝั่งอันดามันนะคะเรือพวกนี้เขามาทางจาก รัฐยะไข่หรือบังคลาเทศล่องเรือมาก็จะมาที่ทะเลฝั่งอันดามันนะคะแต่ว่าจังหวัดสงขลามันฝั่งอ่าวไทยทะเลมันคนละฝั่งกันแล้วก็เราก็บอกว่าสงสัยแล้วคนพวกนี้โอ้โหมัน
ครับ อืม
คือล่องเรือมาแล้วมาลงแถวระนองฝั่งอันดามันแล้วมันจะมาโผล่อยู่กลางป่ากลางเขาที่สงขลาได้ยังไงอันนี้ก็คือน่าสนใจว่าแสดงว่าพวกเขาไม่ได้เดินมาเองแน่นอนเขาลงเรือเขานั่งเรือมาเขาลงเรือมาแล้วใครพาเขามา
มายังไง อืม อืม
ที่อยู่ในสวนยางแห่งนี้และถ้าเขาต้องการที่จะมาแล้วไปประเทศมาเลเซียหรือเข้ามาทำงานหรือหนีมาในไทยเนี่ยทำไมเขาถึงต้องถูกกักขังกักกันอยู่ในนั้นมันก็เป็นที่มาให้ที่สนใจขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาแล้วก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดจนกระทั่งที่มีการเจอหลุมศพในปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เราก็ไปเจอเรือมนุษย์ที่เห็นภาพของการขนคน สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนอยู่ในเรือลำเดียวกันเนี่ยอย่างที่
ครับ
ทุกคนได้เห็นในภาพที่ปรากฏไปจนกลายเป็นกระแส
อืม
ที่กลับมาหาเราในช่วงนั้นเหมือนกันเพราะว่ามีกระบวนการหลายอย่างที่ยังอาจจะยังไม่ได้เข้าใจถึงปัญหาการค้ามนุษย์ของชาวโรฮิงญาค่ะ
อืม ครับ ไหน ๆ ขออนุญาตพี่แยมต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ย โอ้โฮ คือเข้าใจว่าโดนโจมตีเยอะมากนะครับ ณ ณ ตอนนั้นเนี่ยคือคิดว่าทำไม คือนอกเหนือจากคนที่ไม่เข้าใจแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่า ณ วันนี้สถานการณ์มันอาจจะพลิกกลับไปในอีกมุมหนึ่งว่า โอเค พอมีการพูดถึงกันมาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ กระแสที่มา support พี่แยมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะตรงกันข้ามกับสมัยนั้นเลยเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเราได้ถอดบทเรียนไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากการทำข่าวของเรา หรือว่าเราต้องมาแก้ไข หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนั้นครับ
ค่ะ คือเอ่อตอนตอนนั้นนะคือพี่ก็สงสัยเหมือนกันคือตอนแรกที่มีการเจอหลุมศพชาวโรฮิงญานับร้อยศพเนี่ยก็คือสังคมเนี่ยต่างเอ้ยเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากแล้วกลายเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออรับไม่ได้กันกับการที่มีการ
อืม
ทำแบบนี้นะคะแล้วก็มีเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้สึกว่าเออ
ครับ
รับไม่ได้มากกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะเศร้าสะเทือนใจเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมเลยแหละแต่ว่า
อืม
พอกลับกลายเป็น พี่ไปเจอเรือที่มีคนโรฮิงญาเข้ามาคือ ความคิดหรือกระแสที่มันอาจเหมือนตีกลับมาว่าเออเอ้ยคนเหล่านี้คนโรฮิงญาเริ่มมีการเริ่มมีบทความเริ่มมีข่าวที่ออกมาเออคนโรฮิงญาเนี่ย อาจจะ ไม่ดีนะหรือมีมีบทความอะไรต่างๆที่ออกมามากใช่ไหมคะทำให้คนมันรู้สึกแบบ
อืม
ต่อต้านไม่อยากจะรับคนโรฮิงญาเข้ามาในไทยแล้วบังเอิญว่าเราก็ไปทำข่าวที่พยายามที่จะบอกว่า
ครับ
คนที่
อืม
นั่งอยู่บนเรือเนี่ยเขา
น่าเห็นใจ อืม
ใช่เขา เดือดร้อนยังไงแล้วเราต้องมีการช่วยชีวิตเขาเบื้องต้นยังไงมันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือน
ครับ
คนก็จะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องช่วยคนโรฮิงญาคือการรับเข้ามามันอาจจะเป็นภาระให้กับประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นรวมถึงตอนนั้นนโยบาย
อืม ครับ
นโยบายของรัฐเนี่ยก็ไม่อยากจะรับชาวโรฮิงญาเข้ามาก็ต้องผลักดันออกแต่จริงๆแล้วคือเราแค่อยากจะบอกว่าคนในเรือลำนี้คือเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์เช่นเดียวกับคนที่อยู่ในค่ายกักกันที่มีการไปเจอบนเทือกเขาแก้วและคนที่ต้องตายหรือต้องกลายเป็นศพถูกฝังอยู่คนเหล่านี้ก็คือคนที่มาในเส้นทางเดียวกันเพียงแต่แล้วก็กลายเป็นว่าคนที่อยู่บนเรือลำนี้ก็คือคนที่เราเห็นแล้วว่าเขาคือคนที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ดังนั้นคือมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้พวกเขานั้นปลอดภัยซึ่งเราอาจ
ครับ
ซึ่งเขาไม่อยากจะเข้ามาในไทยหรอกในเวลานั้นเพราะอะไรเพราะว่า
อือ ๆ ๆ
แน่นอนเข้ามาเขาก็ต้องถูกจับถูกไปติดคุกเขา
ครับ
ถือแม้ถูกผลักดันกลับเขาก็กลับไปไม่ถึงดังนั้นเขาก็ต้องไปหาวิธีการที่จะไปในที่ที่เขาสามารถไปถึงได้อย่างเช่นมาเลเซียหรือสุดท้ายก็ไปที่อินโดนีเซียแต่คำถามของออฟว่าทำไมถึงตอนนั้นคือมันมันเกิดอะไรขึ้นและเราได้วิเคราะห์อะไรเราก็มองว่าจริงๆโดยพื้นฐานเราก็เชื่อนะคะว่าคนไทยทุกคนอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจ
อืม ครับ
ดีกับเพื่อนมนุษย์ และคนไทยเราก็เคยมีประสบการณ์ในการรับผู้ลี้ภัยมาตั้งแต่สมัยกัมพูชาเวียดนามหรือแม้แต่พม่าคนอื่นๆ
อืม
แต่ว่าพี่เชื่อมั่นว่าในเวลานั้นน่ะมันมีกระบวนการบางอย่างในทำให้คนเนี่ยอาจจะรับข้อมูลที่เข้าใจผิดหรือ
ครับ อืม
มีความรู้สึกแบบต่อต้านใช่ไม่ครบถ้วนกระบวนการอะไรณเวลานั้นเราอาจจะคิดเอาว่ามันมีกระบวนการแน่นอนที่จะทำให้เกิดการบิดเบือนให้คนมันเกิดกระแสแบบนี้ซึ่งต่อมามันอาจจะเรียกว่า
ไม่ครบถ้วน อืม อืม
ไอ โอ ก็ได้ใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ
แต่ในท้ายที่สุดคือคือเราก็ต้องกลับมาคิดทบทวนว่าเอ่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะไปโทษในเรื่องของความเข้าใจผิดของคนไม่ได้มันมันอยู่ที่ว่าเรามีข้อมูลหรือเรามีการตระหนักรู้ถึงเรื่องเหล่านั้นอะมากน้อยแค่ไหนซึ่งณเวลานั้นก็เชื่อว่าคนไทยอาจจะยังไม่ได้รู้จักโรฮิงญาอย่างแท้จริงแล้วอาจจะยังไม่ตระหนักว่าความเลวร้ายของกระบวนการค้ามนุษย์อะซึ่งโหดเหี้ยมมากเนี่ยมันมีความเลวร้ายมากแค่ไหนซึ่งพี่ว่าณวันนี้แล้วก็วันที่คุณโรมได้เปิดเรื่องนี้ในสภามันก็ทำให้คนก็ได้เข้าใจมากขึ้นว่านี่แหละคือความเลวร้ายของกระบวนการค้ามนุษย์ที่ณวันนั้นถ้าหากเราย้อนกลับเวลาไปได้เนี่ยถ้าเราเข้าใจในสิ่งนี้เราอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ค่ะ
ครับ พี่แยมคำถาม คำถามเดิมเมื่อสักครู่นี้เลยครับว่าตอนนั้นสิ่งที่พี่แยมเจอถาโถมเข้ามาเนี่ยพี่แยมผ่านมันมาได้ยังไงฮะแล้วเจอหนักสุดคืออะไรตอนนั้นฮะ
อืมค่ะก็คือจริงๆเรื่องนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจเรื่องของนี่แหละค่ะการค้ามนุษย์หรือแม้กระทั่งที่คุณกนวีอธิบายเรื่องขบวนการนำพาหรือเรื่องของชาวโรฮิงญาถึงเหตุและผลที่เขาต้องหนีมากับวาทกรรมที่คนไทยเหมือนกับคำถามที่คุณออฟถามแล้วมีอยู่หลายๆคอมเมนต์ที่ว่าทำไมต้องรับเขาเข้ามา
ครับ อืม
ไม่อยากจะรับชาวโรฮิงญาเข้ามาคือจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไทยจะต้องรับชาวโรฮิงญาเข้ามานะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะอ้าแขนเปิดรับเหมือนกับทั้งผู้ลี้ภัยหรือแม้กระทั่งตามชายแดนหรือแรงงานที่อยากจะหลบหนีเข้าเมืองคือไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องแบบมีการเปิดรับหรือเป็นประกาศเป็นนโยบายอยู่แล้วกับการเปิดรับเรื่องของคนที่อยากจะหลบหนีเข้าเมืองหรือคนที่ต้องการที่จะลี้ภัยเว้นเสียแต่มันมีประเทศไทยเรามีภาคีในอนุสัญญาเรื่องของรับผู้ลี้ภัยนั้นซึ่งคุณอนุอาจจะเข้าอธิบายได้แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเนี่ยค่ะมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะรับไม่รับแต่มันเรื่องที่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำในกรณีของคนที่กำลังหนีภัยหนีตายมาเนี่ยเราควรที่จะช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเขาเนี่ยอย่างไรบ้างในณเวลานั้นนะเรื่องของพี่เนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องแค่ว่าคนเหล่านี้หนึ่งคือเขาหนี
ครับ อืม
จากการประหัตประหารเขาต้องการที่จะลี้ภัยออกมาจากบ้านที่ไม่ปลอดภัยแต่ปลายทางจุดหมายปลายทางเขาอาจจะไม่ได้ที่ใช่ที่ประเทศไทยไงส่วนใหญ่ที่เราทราบเขาอาจจะอยากจะไปที่มาเลเซียหรือไปที่ไหนก็ได้หรือบางส่วนอยากจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยมันก็เลยเป็นช่องว่างทำให้เขาต้อง อาศัยกลุ่มขบวนการนายหน้าเพื่อที่จะพาเขามาหรือขบวนการนำพาที่คุณอวีอธิบายแต่กลับกลายว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์ต้องการที่จะได้ประโยชน์จากการนำพาคนเหล่านั้นก็เลยเกิดขบวนการค้ามนุษย์ขึ้นและสิ่งที่พี่อยากจะให้ทุกคนกลับมาอยู่ในจุดเดียวกันค่ะว่าเอ้ยเราอย่าไปตั้งเวลาที่จะถามคำถามเหล่านี้เราไม่ได้ตั้งธงว่าเฮ้ยเราจะต้องรับเขามานะหรือเราไม่รับนะ
ครับ อืม อืม
มันไม่ใช่ปัญหาค่ะปัญหามันอยู่ที่ว่า เวลาที่คนเหล่านี้มันเขาเกิดเหตุเกิดภัยที่จะต้องหนีมาเนี่ยเราในฐานะเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างตามกลไกกฎหมายของแต่ละประเทศของที่
ครับ อืม
ที่จะทำได้เท่านั้นเองซึ่งในเมื่อประเทศไทยของเรามีกฎหมายมีวิธีการเหล่านี้ที่มันทำได้ตามรูปแบบเท่านี้ เราก็ว่ากันไปในแง่ของกฎหมายแต่สิ่งไหนบ้างที่มันจะช่วยปกป้องคนเหล่านี้จากภัยอันตรายไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เนี่ยอันนี้ต่างหากที่พี่ก็มองว่ามันก็คือเรื่องที่เราต้องแยกแยะแต่ละประเด็นอะให้มันชัดเจนนะคะเรื่องของเรื่องคือเรื่องของโรฮิงญามันมีทั้งประเด็นที่เขา เกิดปัญหาจากภายในประเทศเขาเขาต้องการไปหนีในที่ที่มันปลอดภัยเมื่อประเทศไทยไม่อาจจะไม่ใช่ปลายทางแต่ประเทศไทยกลับเป็นเส้นทางที่เขาจะต้องผ่านไปประเทศที่เขาต้องการไปแล้วกลับมาตกเป็นเหยื่อของขบวนการที่แสวงหาผลประโยชน์จากการเดินทางของเขาเนี่ย แล้วก็มีวิธีการที่โหดเหี้ยมกักขัง จนทำให้ต้องตายอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องที่เราต้องต้องให้ความสำคัญมากกว่าดังนั้นณเวลานั้นสิ่งที่พี่พยายามจะบอกคือนี่แหละ
ครับ
เราอย่าไปทำ
อืม
เรื่องแบบนี้กับคนที่เขาต้องการที่จะ ลี้ภัยไปในที่ปลอดภัยแล้วเขาก็หนีมาแบบคือไม่มีอะไรแล้วในชีวิตอะแต่ต้องมาเจอกับความโหดร้ายเหล่านี้เราไม่อยากให้เรื่องโหดร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ ครับ พี่แยมตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบเก้า ผมถามพี่แยมแบบตรงๆ พี่แยมต้องไปหรือยังครับ <laughs> พี่แยมเปิดไมค์ก่อน
พี่ไม่ต้องส่งข่าวสามมิตินิดนึงค่ะ
โอเคงั้นผมถามพี่แยมคำถามสุดท้ายเลย
ค่ะ
เดี๋ยวปล่อยพี่แยมไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมถามคุณช่อคุณกนวีต่อ ขออนุญาตเลทนิดนึงนะฮะ ทั้งสองท่านนะฮะ พี่แยม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย หลังจากผ่านวันนั้นมา พี่แยมรู้สึกหวั่นไหวหรือว่ากลัวกับการทำข่าวอะไรที่มันเสี่ยงต่อดราม่า เสี่ยงต่อทัวร์ลง หรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้ไหมฮะ
ค่ะเราก็เจอมาโดยตลอดอะค่ะอย่างเหตุการณ์นั้นมันก็ทำให้เราเกือบจะแบบโอ้โหท้อไม่อยากจะเป็นนักข่าวแล้วแต่อย่างที่ได้บอกไปค่ะบางครั้งคือเราก็อยากที่จะให้คนอะเข้าใจถึงปัญหาเรื่องนี้มากกว่าก็เลยพยายามทำมาโดยตลอดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่างวันนี้ที่คนเข้าใจมากขึ้นเราก็ดีใจ
อืม ครับ
อ่าถ้าถามว่าในในงานของการเป็นสื่อมวลชนหรือแม้กระทั่งที่คุณช่อหรือแม้คุณกนวีตอนนี้ที่จะมา สสหรือคนที่ทำงานเรื่องการตรวจสอบมันเป็นสิ่งที่คนที่เราต้อง พวกเนี้ยเราต้องเจอสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วดังนั้นคือถ้าถามว่า จะเจอทัวร์ลงหรือจะอะไรมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเผชิญแล้วก็ต้องชี้แจงต้องแก้ไขต้องผ่านมันไปให้ได้เท่านั้นเองอะค่ะ
อืม